สวัสดีค่ะ วันนี้ Family Channel จะพาไปจุดธูปขอหวยไอ้ไข่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะ ไข่จะให้ตัวไหน
เดี๋ยววันนี้เราจะมาจุดธูปขอหวยไอ้ไข่กันนะคะ
งวดนี้รวยๆเฮงๆค่ะ
ตามชมนะคะจะได้ตัวไหน
เอาดูผักชีต้นหอมหน่อย เข้าปะ ตั้งแต่เล่นตู้เย็นเปล่าตีมันนั่นมันสุกเมื่อวานเนี่ย
ไข่เคยให้โชค งวดนี้เรามาขอไอ้ไข่กัน
ฮะ ไหน ยกใคร ยกใคร
ไข่อยากได้ของเล่น ไข่อยากได้แท่นวางใหม่
มันเคยได้ปืนนะ วันนี้พอใส่บาตรมันไม่มองอะไรแล้วด้วย
ไม่ใช่หรอก มันก็รู้ไม่รู้
นั่งกันนะนั่งนั่งนั่ง
ลูกก็บอกลูกตายดิเดี๋ยวนี้ไอ้แบบเดิมคนเขานั่งกันเยอะแล้ว
มามามา ตาย ตายได้ที่ไหน ไหนอะ ไอ้นั่นแมลงวันไม่ใช่ยุง
0110ด้วยอ่ะ มันชอบเลขนี้ อะไรบอกว่าอ่าน
สองตัวแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งไข่จะให้โชคตัวไหนงวดนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ขอสามตัวนะไข่นะ งวดนี้ขอสามตัวนะ ตัวที่สามมาแล้วนะคะ
ก็เริ่มมันต้องโดนแล้ว อยากได้ตังค์เขาที่เรามันต้องเป็นที่ละ
งวดนี้ไข่ให้ตัวไหน
ยายจวดก็มาเจอเขาอยู่นี่หลายเจอที่
งวดนี้ไข่ให้เลขอะไร
แกงน้ำกันได้ก็ได้ว่าได้ก็แล้วไป
นี่ไง ไปติดต่อของจบ
ไข่รับไหว้ด้วยนะ
ไม่กิน
แกงปลา
652
ดีก็กินง่ายดีปลาหาง่าย
652 นะคะงวดนี้
โอ้ยคนนั้นไปบ้านแห่มาใครขั้นตีนบ้านนี้
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ งวดนี้ไข่ให้652
ไปเขาก็เราหมองบ่ถึงเลย
งวดนี้ไข่ให้ 652
เดี๋ยวไม่รู้นะ โน้จะมาตรงของ
แต่ปีนี้ หมอน